สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ Afterlife นะครับ
ถ่ายรูป
ก็จะมีโปรโมชั่นเติมเงิน ห้าสิบ กับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ตัวละครเติม สามร้อย กับ ห้าร้อย ส่วนเติม ห้าสิบ บาทได้ เจ็ดสิบห้า ลูกบอลนะครับ เติม ห้าร้อย ได้เซตพันหนึ่งเซต แล้วก็เติม สองพัน
ได้เลย
ได้ หนึ่งเซต สองพัน แล้วก็ชื่อไทยเติมเอ้ยไทยสี่เติม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชื่อเสีย จี บี เติม ห้าร้อย นะครับ เติมเงินผ่านเว็บได้รับ point สิบเปอร์เซ็นต์ทุกยอดเติมก็ประมาณนี้ของโปรโมชั่นนะครับ ส่วนกิจกรรมแชร์กลุ่มกี่กลุ่มนะเอ่อแชร์สามกลุ่มรับไอเทมเซต เจ็ดจุดห้า สามเซต แล้วก็ตัวละครคานิกิวิ่งไว สามเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ของแชร์กลุ่มนะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสายฟาร์มนะครับกิจจบกิจกรรมรีสกอร์ อี เอ็กซ์ พี อ่าอันดับหนึ่งจะได้รับชุด craft สามไปพันสามชุด แล้วก็อันดับสองได้สอง อันดับสามได้หนึ่งนะครับ เพียงติด top สามตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนาถึงสิบห้านะครับกิจกรรมจะมีทุกๆสองสัปดาห์ก็ประมาณนี้ของกิจกรรมสายฟาร์มนะครับ ส่วนอ่าฟาร์ม craft เซตหนึ่ง พันนะครับ ก็จะมีมีโอกาสได้จากยิงบอสเท่านั้นชิ้นส่วนครับ หนึ่งพันฟรีสามารถชิ้นไป craft ที่แบบ safe zone แต่การทำ <coughs> แต่การ craft มีโอกาสติดและไม่ติดอ๋อโอเคประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีติดหรือไม่ติดนะครับหมดเขตสิ้นเดือนนี้ประมาณนี้แล้วกันของ craft นะครับ ก็ต้อนรับกลับมาเล่นใครที่มาเล่นใหม่ก็รับไอเซตเลเวลเจ็ดไปเลยนะ เป็นเซต เอ อาร์ บังดากอนนะครับห้าเซตไปเลยแล้วก็แม็กยาโลอย่างละห้าสิบแล้วก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันในเกมต่อดีกว่าไป let's go ตาย มันยิงกูทุกเม็ดกูวิ่งมาโง่
เนี่ยอะไร
ตาย
พรุ่งนี้
เดี๋ยวกูสับตบหลังให้
ทำอะไรอีกแม่พรุ่งนี้
เอ้ยบนตึกเอ้ยเขา
จะมาอีกเหรอ
เขาม่วงเอ้ยเขาฟ้าเอ้ยเออเขาน้ำเงิน ใช่อะไรวะ เอ้ยบังน็อตรอเลยไม่แอบอ่ะ มาเอากูแน่
รอ กูรอหล่อยอยู่ กูเอามามึงแน่เดี๋ยวกูสับตบมาเลย
เฮ้ยเขาม่วงดึมเลยบึมเลย
มันวิ่งไปแล้วเพื่อน
กูแกล้งเลยมันสับบอกด้วย
ไอ้ยมาสับมาสับมาสับ
แต่ออกไป
หยอกหยอก
ไงไปนอนกัน
โอ้คนเกิดเขาผมเต็มเลยวะ เอ้ยอะไรวิ่งมา
ผมได้นะเพื่อนเดี๋ยวมันลุกเบิ้ลไม่จะตาย
ตัว ตัวตัวโอ้โหไม่ตาย ไม่น่ามีอะไรมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
น่ากูน่ากูน่ากูยิงดิ บนหัวกูเห็นปะเสร็จละเสร็จไปเจ็ดอ่ะ เดี๋ยวกูดูความมึงให้
แตก สไลด์ขึ้นมาวิ่งโดดๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอยู่
โอ้ยพัน
เอ้ยพันพันพัน
หัวหนึ่งตัวหนึ่งแตกโบทำหน่อย โบ
พันแตกปะ
ตายตายตาย พันแตก
มาพันนะกูพันขึ้นมาหามึงมังมาระวังถอยมา
เออได้อยู่ได้อยู่
มาพันนะกู มาพันพันพัน
เออ ได้อยู่ได้อยู่เก็บหมดเก็บหมดชิวๆ
สวยสวย ไอ้มังนะกู มันหนักขึ้นโดดเข้าโซนนะมังไหวปะ
ตาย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 หมดตายหมด
ต้องเข้าโซนดีๆนะระวังนะโดนเข้าโซนยากนะมึง
เดี๋ยวกูวิ่งอ้อม สองตัวใช่ปะ
เออ เข้าเข้าได้นะเดี๋ยวกูลองให้เข้าปะล่ะ ต้องเข้าตรงกูอะมาตรงกูดิ ตรงกูสุดเลย มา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  มามา ไม่เข้าโซนเพื่อน
เข้าไม่ได้หัวหนึ่งเข้าละมาดิ มาดิไหวชิวๆได้พันมาอีกหนึ่ง
สวยสวยเพื่อนสวย
เหี้ยตกใจเลยสี่ตัวเลยมาไงเนี่ย
โง่โง่โง่
<laughs>
โง่ไปไหนโง่ โง่
ยิงคนมึนแหละพันเมื่อกี้
ไว้ใส่ไปหัน
ไอ้บูไม่บอกด้วยว่าพันขึ้นมาไอ้เหี้ยสับขึ้นมาเลยกูว่าแปลกๆอยู่
เรียกแต่ว่าพันจากแต่งหนึ่ง
เฮ้ยพันจากแต่หนึ่งไปดิบู
ไม่ไปไปเพื่อนไม่ไปมันตก
ตัว ดูที่มีคนลงมาปะ เขาปิดไฟนะยะ พันไม่น่าจะลง
แต่นี่หน่อย
รีโมท อยู่ไหน ไม่มีคนลงแล้ว เฮ้ยนี่ไงลงมาแล้ว เกิดฝั่งนู้นนี่ว่า เปิดโพดิ เกิดฝั่งไหน ตัวเปล่าปะ พันเหรอ พันปะ โอ้หมื่นดิเฮียจริงด้วย โอ้ โอ้โห โอ้โหเหี้ยมาฝืนตบกูสองพันตบนะไอ้เหี้ยผมโดนสองพันตบนะอะไรนะเดี๋ยวผมเอาพันตบก่อน
มัง เอาพันไปเอาพันเอาพันไปล่อเลยเดี๋ยวก็สะพานต้มหลังมัน
เดี๋ยวกูพันตบมัน
มันแก้สับพันไปต่อมันเลย
เออมึงรอนะกูจะตบไอ้เหี้ยนี่กูตบต้นเพื่อนมันอ่ะเพื่อนมาข้างหน้าเนี่ย
เออ
โอเคบูมึงรอตบมันนะ
เออเออ
กูรอตบไปนี่เดี๋ยวกูรอตบไปนี่
โอ้โห
มึงมึงรอเลย มาดิเก๋าไม่เก๋า ไม่ออกหรอกชิวๆรอนะ กูตบไปนี่ละ ตายมันสับแล้วบอก บู บู
มันแบบมึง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 ได้ถามหาไหม มันตอบปะ
ยังไม่เห็นไปไหนไม่รู้ เบอร์สองอะไม่รู้ไม่รู้อยู่ไหน
เออ ดูแถวชั้นสองนะเอาไป มันคือไอ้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 เบอร์สองปะสองพัน
เออมันเบอร์สองอะ อยู่ไหนวะ มันขึ้นแล้วเหรอ
มาถ้ามึงโดดมันตรงตรงกูแล้วมึงวิ่งออกวิ่งออกไปมึงว่ามึงรอดปะ
วิ่งออกไปไหน
ออก ออกไปข้างนอกอ่ะ
บ้านเหล็กเหรอ
ไม่เอาไปข้างนอกอ่ะมึงมาตรงกูแล้วมึงออกไปข้างนอกเออไกลๆมึงมึงว่ามึงรอดปะ
ไกลๆนะ
มามาโดด
อยู่ไหนอยู่ไหน
โดดมาดิ ข้างล่างนี่โดดมาตรงกูดิ
กูยัง โดดมาละ
เออ
ไหน
มึงว่ามึงรอดปะถ้ามึงออกมึงว่ามึงรอดไหม
รอดทำไม
เอาเดี๋ยว ไปจบไปจบเขาเพิ่มมันดิ หมื่นไอ้ไอ้มังหมื่นหมื่นหมื่นเข้าโซน เข้าโซน
เข้าโซนแล้วเพื่อนเยี่ยหมื่นนี่พี่มันกูเยี่ยหมื่นนี่เยอะ หมื่นนี่
ไอ้สัตว์ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
หมื่น เยี่ย หมื่นหมื่นหมื่นเลยสัตว์เลยไปเลยไอ้เจ็ดจุดห้าก่อนแล้วกัน เฮียโดนเดอะมิเตอร์เติบไอ้เฮียโอ๊ยพันโอ้โหพันหลังกูอีก
ใช่เหรอเอาวะเอาวะ
เออ โอ้พันจะขึ้นอีก
เอาวะ
เฮียจะตบกูเฉยเฮียกูจะขึ้นไอ้กูเล่นหนึ่งกับมันมันจะเล่นหนึ่งกูเว้ย ดอกออมดิสละสวย เฮีย รอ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 ไป ดิมิเทอร์อยู่เขาไหนวะเขาฟ้าเหรอ เฮ้ยเขาม่วงนี่หว่าใช่ปะ
ของม่วงของม่วงเอาวะ ต้องอ้อมอ่ะตามมา
เฮ้ยเขาลุมดิมิเทอร์กันอะ กูยิงไม่โดนเลย
เอ้ยนัวนัวเพื่อนนัวขบวนขบวน
กำลังกำลังไปกำลังไป
ของม่วงของม่วงนัว
โอ้โห หัวดิมิเทอร์ไม่เดียวล่วงยิงเรียกจากนี้ได้ปะยิงแม่งเลยเบิ้ลดิมิเทอร์ตายนะทำมันเล็งยิงอยู่วะ
ไม่รู้กูไม่ใช่ไหนเพื่อน เอาก่อนมา วิชนะกูเยอะนะ
โอ้ โอ้ยหัวหัวตัวหลังหัว
ยิงอยู่เพื่อน
กูเล็งแล้ววิ่งไม่ออก เพราะกูยิงไม่โดนเลย เอ้ยเข้าหัวตัวหลังตัวหลังไอเคอะไรน่ะ
ไอ้โบอยู่ไหมโบ
ไปด้วยไปด้วย
โอ้โหเดมิเทอร์เลงกู โอ้โหเยอะเลยไอ้เหี้ยถอยมาหน่อยไอ้เหี้ยเยอะที่ไหนเลย
อย่างนี้มันเยอะจัดเลย
โอ้ยบูตายทิ้งกูอีกแล้วโอ้หนัก
กูตายมั้ง
กูรู้ครับ
อ่ะเขาตบแม่งดิ
โอ้โห
ฉุนจัดเลย
โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งเยอะชิบหายเลย กูเลยไปไหวไหมเนี่ย
อันนั้นมึงอันนั้นน่าจะเกิดตึกเนี่ยโซนเนี่ย
เดี๋ยวดูกัน
ตบแม่งเลยเพื่อน
เกิดนี้ปุ๊บเอาพันตบเลยนะไม่ไหวละ
เออ
อะไรโกปืนพันมาไงไม่เล่นปืนปีกนะไม่เอา
เออมามา
ขึ้นเลยเหรอ กูขึ้นละ
กูขึ้นล่องให้หน่อยละ
ตาย
พี่อยู่คนเดียว
ตาย ดิบิเทอร์นากู
มันก็แตกมันก็แตกล็อกให้หน่อย
เฮ้ยมีสองพันอยู่สองพันอยู่
ตรงไหนถอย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 
มึงไม่เห็นปืนสองพันเหรอ
ให้ก็แตก มันก็แตก
ตาย เออยิงให้ละ
รีวิเทอร์หลัง
เฮ้ย
แตก
แตก
เก็บปืนเก็บปืน โอโต้ด้วย ไอ้หัวโดน
ปืนสองพันยิงจากไหนไม่รู้
กูเกือบแตกไอ้เหี้ยยังมืดเลย
เออยิงหลังให้อยู่มาเอาปืน
เอาหัวเอาหัวไปเอาหัวไป เล่นเลย
สวย กลับเหรอ
ไอ้โซ่เดี๋ยวกูจะไปดูจะไปดูโซ่โซ่อื่นวะ
ไปไปอย่าอย่าอย่า
เจ็ดจุดห้าน่าจะนัวเพื่อน
ตบตบตบนี่นะตบพอแล้วพอแล้วตบนักตบหนักไอ้สัตว์โดนดิ โซนหนึ่งแล้วเล่นเจ็ดจุดห้าชิวๆเอามาดิโพวิ่งเหลือ เฮ้ยตัวหลัง
ไอ้หน้ากูมังหน้ากูหน้ากู
หลังฮุก ตอนนี้ ทุกเม็ด ตอนนี้ ไป
ตายเพื่อนตาย มาข้างบนมีนะ
เติมของ ไหนบนไหน
บนมีข้างบนมีเจ็ดเจ็ดเจ็ด
มาละ
ไอ้ข้างบนนอนเพื่อน
โอ้กูตก
มานะกูเต็มเลย
กำลังขึ้น
เอา
โดดโดดโดดตัวนี้ตัวนี้ โดดหมด
ไอ้เหี้ยพันมา
ชั้นไหน
ตัวที่ยิงกูแตกมันมันอยู่มันอยู่นะแต่ไม่ก้าวหรอก เพื่อนเพื่อนนะกูนะเพื่อนนะกูเจ็ดเจ็ดมาดิ
มาละ เฮ้ยขึ้นแล้วโอ้โห
ขึ้นมาขึ้นไปข้างบนแล้ว
มึงไม่บอกอะขึ้นบนอยู่ได้ดัก
เอา
เฮ้ยพันขึ้นตึกใหญ่เว้ยพันขึ้นตึกใหญ่
เอาดิ
โอ้ยพวกขยะ บวก
โอ้โหโดดไม่ทัน ไปนะกูเจ็บนะ โอ้โหไม่ตาย
มาลอง ข้างไหน
เอ อาร์ แรงจังวะเฮ้ย
ซ้าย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 
โหลพันขึ้นตึกใหญ่
ขึ้นไปเถอะ
เอาพี่ขึ้นตึกใหญ่เหรอเพื่อน
ดูให้ให้ให้
วนวนวน
แล้วเพื่อออกตีทำไมเอาเพื่อน
ตรงนี้ชัวร์ อาโก
มีสองคนเอง
ตาย
แต่เพื่อน
บนตึกตึกตึกเห็นปะ
ตึกใหญ่ตึกใหญ่นัวไปวะตึกใหญ่นัวไปวะ
หาตีครับ
ยิงแบดบอยเลย
หาตีมึง
ไปดิ
ตึกใหญ่เพื่อนตึกใหญ่
ตึกใหญ่
หาตี้ฮะหาตี้ถมบ้านบนตึกครับหาตี้ถมบ้านบนตึกครับ
พันยิงเหรอเล่นจุดห้าก่อนแล้วกันถ้าพันแล้วค่อยว่ากัน
ถ้าเราพันตัดพันต่อมัน
มีสองพัน กูว่ามีสองพันแน่
หาตี้ถมบนตึกครับ
สองพันมีให้เห็นนะ
เอาขึ้นมา
โหลตี้หน่อย
เฮ้ยหลังเข้า หลังเข้าหลังเข้า
โหลตี้ตี้
ขึ้นมาเลย
ตี้
โอ้โหเอาเมินว่ะ
นั่นนะ
ไอตัวนี้นี่ไอตัวเดิมนี่แก๊งเดิมนี่ แก๊งโซนเขาเมื่อกี้อะ ไอชื่อเคเลยนะ
โหลพี่ตี้ผมหน่อยพี่ตี้หน่อย
ก็แตกรถสไนอ๋อเพื่อนสไนเบิล
อุ้ยพันพันยิงด้วยบูม โอ้แตก มึงแตกปะ โดนโดนอะไรยิงทีละตักตักเหมือนเวทอะ
กูกลัวมันตบไปที่ถ้าชนมันอะ
พี่กูจะตายกู
เฮ้ย
เอาวะเอาวะมัน
สองเอาดิสองพันก็มาเหอะไหวอยู่เล่นมุม จัดของเลยจัดปาวัน โอ้เป่าเต็ม เป่าเต็มไม่ได้ทุกคน มึงจัดเลยใช่ไหมเนี่ยมึงใส่เลยเหรอ
เออ
โอ้โพหมด
ลงดิสใหม่ชัวร์สุดเพื่อน แต่ของดิสใหม่มัน
เอออันนี้ลงใหม่
มันจะเสร็จแล้วมันดิสเลยเดี๋ยวเราข้างกันนะ
ไป
มึงจะเล่นพันหาพ่อเป็นเวกูเลยอ่ะ
ซื้อโล่ก่อน เฮ้ย ไปเนี่ย
เดี๋ยวได้ซื้อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดิ้นลงใหม่ก่อนนะทุกคน
เมื่อกี้มึง
คือเลยกล้าเล่นเนี่ยมาเด็กมีสองพันหน่อยสัตว์
ตัวขยะ
ตีมา
พวกกูเพิ่งมาแท้ๆ
ไอ้เหี้ยพูดเสียงมึงกูรู้เลยรู้หน้าไหนหน้าสิวเหี้ยหน้าโป่ไอ้สัตว์สกปรก
หน้าเสียที่มึงเอาปมด้อยตัวเองมาด่าทำไม
หน้าสดสกปรกไอ้ควาย
เอาปมด้อยตัวเองมาด่าทำไมอ้วน
มาดิกู
จะหน้ามีหลุมไม่ใช่มีฝ้าตรงจมูกอะมึงไอ้ลูกกะหรี่
อย่าด่าตัวเองดิปมด้อยตัวเองอ่ะเฮ้ย
แม่ขายหีตังไว้มึงซื้อเมาส์เล่นเกมไอ้หน้าเหี้ย
ไม่เอาปมด้อยตัวเองมาด่า
หน้ากูบู
ขยะ
ตาย เอ๊ะเจ็ดจุดห้ากูหาย
ข้างบนมั้งข้างบนพันอยู่ข้างบนเนาะ
อยู่ไหน ไม่รู้
ไงเก่าไงโดนดิ
เออเก๋าดีโดนดิมึงไม่ได้เป็นคนยิงกูทำไม
พวกขยะไอ้งู
ขยะแม่ไม่อ้วน
อยู่ไหนใช่ไหน
อ้วนแม่ไหน
อยู่บ้านข้างว่า
อ้วนแม่มึงเยี่ยพูด
ไม่รู้ไม่รู้มันมันแนบไม่แนบ
เวลาพูดนี่มึงต้องยังยังเก็บปากอีก
แต่มันหยอด
ไอก
เวลาพูด
เจ็ดจุดห้าเล่นปืนอะไร
า
ไอ้อ้วน
ไอกา ไอกา
สี่บัคเปล่าวะ พันจริงเหรอวะก็ไม่ใช่ไม่น่าใช่พันนะ
เออกลัวมันมันจะเข้าโซนแล้วมัน เลยตบดอก ไม่ได้ดีแล้วมัน
เออนี่หมดเลยคืออะไรเนี่ยอ่ะ
ไม่ต้องขอไหม
ได้โหตัวเจ็ดเจ็ดจุดเจ็ดปืนอะไรไม่รู้ ไปส่งข่าวต่อไปเด ย้ายโซนย้ายโซนต่อทุกคน